วันนี้เป็นเรื่องของตำนานแล้วกันครับ ตำนานในระดับผู้ทรงอิทธิพลครับของวงการฟุตบอลอังกฤษ การจะขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จยาวนาน ยี่สิบหก ปีนะครับ ต้องผ่านอะไรมากมายครับ แน่นอนครับ ผมกำลังพูดถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับ ความยอดเยี่ยม การตัดสินใจ ความสำเร็จต่างๆ ถือว่าคงไม่มีเครื่องหมายคำถามอะไร สิ่งที่มันน่าสนใจคือวิธีการต่างหากครับ วิธีการที่เขาพาปีศาจแดงนะก้าวขึ้นมาสู่ยอดทีมได้สำเร็จ ซึ่งเรื่องราวระหว่างทางนั่นแหละครับที่มันน่าสนใจ การตัดสินใจในแต่ละครั้ง การออกกฎที่เข้มงวด แล้วก็ทำให้นักเตะมีระเบียบวินัยนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นนายใหญ่นะครับ บางครั้งเขาก็ต้องยอมทำการตัดสินใจที่มันอาจจะทำให้ตัวเองนั้นเจ็บช้ำน้ำใจพอสมควรครับ และที่สำคัญเนี่ยเขาต้องรับมือกับมันให้ได้ด้วยครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista นะครับ โดยผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับ กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ทาง Main Stand ครับ กำลังจะเข้าใกล้หลัก สามแสน sub แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับแรงสนับสนุนจากทุกๆคนนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ผมเริ่มที่ความเข้าใจก่อนแล้วกันครับ คำว่าผู้จัดการทีมกับ Head Coach บางคนอาจจะยังสับสนกันอยู่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนครับ อดีตที่ผ่านมาครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ในลีกของอังกฤษเนี่ยนะครับ ผู้จัดการทีมคือคนคนเดียวกับที่ทำหน้าที่เป็น Head Coach ครับ นอกจากจะดูแลในเรื่องของการฝึกซ้อมดูแลเรื่องของเทคนิคในสนามต่างๆ ผลงานในสนาม แต่ยังต้องมีงานในการทำเรื่องนอกสนามด้วยครับ รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ การต่อสัญญา การเจรจานักเตะ การประชุมกับทางบริหาร การยื่นเรื่องร้องขอหรืออะไรต่างๆ ดูแลเรียกว่าเป็นก้อนใหญ่ๆ นั่นคือหน้าที่ของผู้จัดการทีม แต่ว่าพอมันยุคสมัยใหม่เข้ามานะครับ หลายๆทีมก็เริ่มมีตำแหน่งที่เข้ามาขั้นกลางครับ อาจจะเรียกว่าเป็นผู้อำนวยการหรืออะไรก็ตามแต่ คนที่เป็นเฮดโค้ชก็รับหน้าที่ในเรื่องของผลงานในสนามอย่างเดียว ซึ่งไอ้รูปแบบตรงนี้นะครับ ลีกอื่นๆเนี่ยเขาทำกันมานานพอสมควรแล้วครับ อย่างเช่นบุนเดสลีกาเนี่ย อันนี้แบ่งหน้าที่ชัดเจน เฮดโค้ชกับผู้จัดการแบ่งชัดเจน แต่ว่าของอังกฤษเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมแปลกใหม่ครับ แต่ในช่วงของการคาบเกี่ยวเนี่ยมันก็มีบางคนครับที่เคยทำหน้าที่เป็นทั้งผู้จัดการทีม และเคยทำหน้าที่เป็นทั้งเฮดโค้ชยกตัวอย่างง่ายๆก็คือมาริซิโอ โปเชติโน่ครับ เจอทั้งสองรูปแบบ สมัยที่อยู่เซาแธมป์ตันเนี่ยรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมครับทำทุกอย่างดูแลทุกอย่างทุกขั้นตอนรายละเอียดปลีกย่อยเอกสารการเจรจานะครับการประชุมกับบอร์ดบริหารเป็นตัวเชื่อมทุกอย่างนะฮะทำหมดเลย แต่พอย้ายมาอยู่ที่สเปอร์รวมถึงณปัจจุบันกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเขาทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชอย่างเดียวครับคุมทีมผลงานคุมซ้อมทำผลลัพธ์ให้มันดีที่สุดที่เหลือเนี่ยมีคนจัดการให้ อันนี้พอจะเห็นภาพชัดๆนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปในตำแหน่งของการเป็นผู้จัดการทีมครับจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่มากๆครับใครที่จะเข้ามารับตำแหน่งนี้ได้เนี่ยไม่ใช่แค่คุมทีมเก่งหรือว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีเท่านั้นครับแต่ว่าเขาต้องมี บารมีครับต้องมีอิทธิพลต่อบอร์ดบริหาร สามารถต่อรองได้ดีลการเจรจาทำหน้าที่หลากหลาย เรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับ ซึ่งตัวอย่างตรงนี้เนี่ยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันชัดเจนมากๆ ยอดคนเลือดสกอตคนนี้ครับเข้ามาคุมทีมแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จนกระทั่งถึงปี สองพันสิบสาม ครับแน่นอนครับว่าระยะเวลายาวนานขนาดนั้นเขาก้าวขึ้นมาเป็นยอดผู้จัดการทีมได้เลยครับมีทั้งพระเดชมีทั้งพระคุณครับโดยในแง่ของการสร้างทีมเนี่ยเขาก็จะมีคนกลางอีกคนหนึ่งครับที่คอยช่วยเหลืออาจจะเป็นเดวิดกิลนะฮะในยุคก่อนหรือว่าก่อนที่เขาจะอำลาทีมไปก็คือปีเตอร์เคนยอนซึ่งในแต่ละปีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผู้เล่นเยอะแยะมากมายครับผ่าตัดทีมเอานักเตะที่ไม่ใช้ออกไปแล้วก็ดึงนักเตะรายใหม่เข้ามาเพื่อจะสร้างทีมให้มันดีขึ้นหรือในแง่ของการบริหารจัดการครับเขาก็เป็นคนต่อรองกับบอร์ดบริหารครับจนทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นเปลี่ยนแปลงระบบนักเตะเยาวชนใหม่หมดเลยครับสร้างระบบอะคาเดมี่ที่มันแข็งแรงมากขึ้นสร้างทีมแมวมองที่มันมากขึ้นจนสามารถค้นหาดาวรุ่งฝีเท้าดีจากทั่วประเทศครับหรือแม้กระทั่งจากทั่วโลกก็ตามแต่แล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นเปลี่ยนแปลงไปครับคำตอบชัดๆก็คือ คลาส ออฟ 92 อันนั้นเห็นชัดๆเลยครับเฟอร์กี้มีการวางแผนทั้งในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวครับระยะสั้นก็คือการทำทีมในแต่ละฤดูกาลเนี่ยให้ได้ตามผลลัพธ์ครับตามเป้าหมายที่วางไว้ระยะกลางก็คือการเปลี่ยนแปลงและก็ถ่ายเลือดเพื่อความสำเร็จครับส่วนระยะยาวก็คือเป้าหมายสูงสุดที่ตั้งเอาไว้ครับนับจากวันที่เขาเข้ามารับงานทั้งสามแผนการทั้งสามระยะนี้นะครับคือหน้าที่ซึ่งผู้จัดการทีมอย่างเฟอร์กี้นั้นต้องแสดงผลงานทั้งการวางแผนการบริหารให้ไปถึงเป้าหมายโดยเร็วที่สุดนั่นเองครับแน่นอนครับว่าระหว่างทางอย่างที่บอกครับปัญหามันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายลองนึกภาพครับว่าคุณต้องคอยดูแลหรือคอยควบคุมเด็กๆผู้ชายสัก ยี่สิบสามสิบ คนอย่างเงี้ยนะครับนี่ยังไม่รวมบรรดาคนรอบนอกอีกนะครับที่ต้องสื่อสารหรือเจรจากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหาสูตรความสำเร็จตายตัวว่าอาจต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้มันอาจจะยากหน่อยครับเพราะแต่ละคนนั้นก็มีวิธีการแตกต่างออกไปซึ่งในมุมของเฟอร์กี้นะครับเขาใช้ไม้แข็งในแง่ของการบริหารและรักษาความเป็นผู้นำของทีมมาโดยตลอดครับกฎของเขาคือง่ายๆครับห้ามทำผิดกฎที่เขาสั่งแค่นั้นเลยครับหากใครอยากลองดีหรือใครแบบแข็งข้อขึ้นมาประตูเปิดรอเลยครับเราเห็นตัวอย่างหลายๆคนแล้วครับพอลอินส์ยาฟสตัมหรือแม้กระทั่ง david beckham เองก็ตามแต่ทำไมถึงทำแบบนั้นได้เพราะว่าวิธีการของเขาเนี่ยแหละครับที่เริ่มต้นมาตั้งแต่วันแรกก็ค่อยๆสะสมบารมีค่อยๆทรงอิทธิพลมากขึ้นจนทำให้บอร์ดบริหารนั้นค่อนข้างจะไว้วางใจและก็เกรงใจไปในตัวครับไม่ว่าเฟอร์กี้จะตัดสินใจแบบไหนเลือกแบบไหนทุกคนพร้อมจะ say yes หมดเลยหรือแม้กระทั่งการรับมือกับสื่อครับก็ยังมีลูกล่อลูกชนครับไม่มีทางที่เขาจะไปวิพากษ์วิจารณ์นักเตะต่อหน้าสื่อหรือสื่อรายไหนมาวิจารณ์นักเตะของเขาอะไรประมาณนี้นะฮะเขาก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ต่อให้มันต้องออกลูกโหดใช้คำที่มันรุนแรงคำหยาบคายดุร้ายไปบ้างนะครับแต่มันก็ต้องทำครับและถ้าหากสื่อยังแข็งกร้าวอยู่บารมีของเขานะครับก็สามารถจัดการได้ครับต่อให้คุณเป็นสื่อระดับประเทศอย่าง บี บี ซี ก็เคยโดนแบนมาแล้วนะฮะทั้งหมดนี้ครับเกิดขึ้นเพราะว่าเขาต้องการดูแลลูกทีมให้ดีที่สุดให้นักเตะสามารถโฟกัสกับการทำผลงานในสนามและพัฒนาตัวเองตามแบบที่เขาต้องการซึ่ง นักเตะคนไหนที่อยู่ภายใต้กฎภายใต้ระเบียบที่เขาวางไว้ นักเตะคนนั้นก็จะได้รับโอกาสอย่างเหมาะสมครับได้รับการผลักดันอย่างถึงที่สุด ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวดในรูปแบบที่มาพร้อมกับการเป็นนายคนนะครับแล้วเขาต้องพยายามรับมือด้วยตัวเองด้วยครับเพราะสุดท้ายแล้วในโลกของฟุตบอลนะครับเป้าหมายสำคัญก็คือความสำเร็จของทีมครับต้องมีเกียรติยศต้องมีแชมป์และถ้าคุณอยากได้ผลการแข่งขันที่ดีก็ต้องมีนักเตะที่เก่งหรืออย่างน้อยสุดก็ต้องเล่นตามแผนและตามแทคติกที่โค้ชวางเอาไว้เพียงแต่ว่าบางครั้งนะครับนักเตะที่เก่งนักเตะที่ตอบโจทย์ตามเทคนิคได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่นักเตะที่ดีหรือบุคลากรที่ดีในมุมมองขององค์กรโดยรวมนะครับมันก็คล้ายๆที่เราเคยได้ยินมาโดยตลอดครับว่าคนเก่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีครับหรือคนดีอาจจะไม่ใช่คนเก่งก็ได้ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะฮะเฟอร์กี้ก็จำเป็นต้องตัดสินใจขั้นเด็ดขาดด้วยการบอกให้บรรดานักเตะที่อยู่ในระเบียบวินัยแล้วมีความมุ่งมั่นมีความพยายามเป็นคนที่ดีอะไรต่างๆเนี่ยต้องปล่อยตัวออกจากทีมไปจุดนี้แหละครับที่เขาบอกว่าเป็นส่วนที่ยากที่สุดในชีวิตการเป็นผู้จัดการทีมลองนึกภาพตามว่าเขาอะนะครับต้องเป็นคนที่ไปบอกกับนักเตะเหล่านั้นด้วยตนเองว่าโอเคถึงเวลาแล้วนะคุณไม่ได้ไปต่อนะเราต้องปล่อยคุณออกจากทีมไม่ว่าจะเป็นนักเตะดาวรุ่งที่พัฒนาการอาจจะยังไม่ดีพอหรือบรรดานักเตะตัวเก่าที่เข้าสู่บั้นปลายของการเล่นฟุตบอลอาชีพแล้วอเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวคือสิ่งที่เขารู้สึกเสียใจที่สุดในชีวิตเลยครับนั่นคือการบอกความจริงที่บรรดานักเตะเหล่านั้นไม่อยากจะฟังโดยเฉพาะนักเตะที่อยู่กับทีมมานานครับทุ่มเทให้กับทีมเป็นแบบอย่างให้กับนักเตะรุ่นน้องและเป็นลูกน้องที่ดีครับรักใคร่ชอบพอกันนับถือซึ่งกันและกันมันก้าวข้ามของคำว่าเจ้านายกับลูกน้องไปแล้วครับแต่มันเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนที่ดีหรือเป็นคนที่ดีที่เราอยากจะเก็บเอาไว้ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแต่มันทำไม่ได้ครับเขาเราย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับตอนนั้นเฟอร์กี้เล่าให้ฟังว่าเป็นช่วงเวลาที่บรรดา back four เนี่ยนะฮะเริ่มโรยราแล้วซึ่งกลุ่มนักเตะเหล่านี้คือคนที่อยู่กับเขามานานมากแล้วก็ทำงานทำผลงานได้อย่างชัดเจนได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นพอล ปาร์เกอร์สตีฟ บรูซ แกรี่ พลิสเตอร์และเดนิส เออร์วินพวกเขามอบช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมให้กับสโมสรและก็ตัวของเฟอร์กี้มาตลอดนับสิบปีครับแต่เมื่อถึงจุดที่มันเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะมันต้องมีการถ่ายเลือดเนี่ยเฟอร์กี้ยอมรับครับว่ามันก็ต้องยอมลงมือทำอะไรบางอย่างเขาเดินเข้ามาตบบ่านักเตะเหล่านั้นแบบเรียงคนเลยครับแล้วก็แจ้งว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องไปปีแล้วปีเล่าที่ต้องพูดคำแบบนั้นครับพอล ปาร์เกอร์กับสตีฟ บรูซเนี่ยย้ายออกจากทีมไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับพาลิสเตอร์ออกไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เดนิส เออร์วินออกไปในปี สองพันสอง แน่นอนครับว่าสีหน้าของบรรดานักเตะที่ได้ยินคำพูดซึ่งเขาไม่อยากได้ยินนะครับมันก็เต็มไปด้วยถึงความเสียใจความผิดหวังอย่างมากที่สุดแต่ความจริงในโลกของฟุตบอลมันก็โหดร้ายแบบนี้แหละครับหากอยากจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องเดินไปข้างหน้าและบางครั้งก็ต้องยอมทิ้งใครบางคนไว้ข้างหลังเฟอร์กี้ บอกว่าการที่ผมต้องไปบอกพวกเขาว่าเฮ้ยนายต้องย้ายทีมแล้วนะถึงเวลาแล้วนะมันเป็นช่วงที่ยากลำบากมากครับมันเป็นประโยคที่เขาไม่อยากจะพูดนะเพราะทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ดีต่อเขามากดีต่อสโมสรมากทุ่มเทพยายามมุ่งมั่นเป็นมืออาชีพแต่มันถึงเวลาแล้วจริงๆซึ่งไล่เลียงมานอกจาก back four ที่เราพูดถึงแล้วมันก็ยังมีอีกหลายๆคนครับที่ออกไปในแบบที่จริงๆแล้วเฟอร์กี้ไม่อยากให้ไปแต่มันจำเป็นครับนิกกี้บัตจอห์นโอเชหรือแม้กระทั่งฟิลเนวิลในเคสของฟิลเนวิลเนี่ยอาจจะมีส่วนที่เขาอยากจะย้ายเพื่อการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอด้วยนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจครับแต่กลุ่มนักเตะเหล่านี้เนี่ยต้องถือว่ามีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งครับถ้าไม่เป็นในระดับ senior ที่อายุมากแล้วก็ผ่านทีมชุดใหญ่มาพอสมควรแล้วเพียงแต่ว่ามันถึงจุดที่ไม่น่าจะดีไปมากกว่านี้แล้วมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อีกกลุ่มที่เฟอร์กี้หนักใจมากที่สุดก็คือบรรดานักเตะดาวรุ่งนี่แหละครับในวัยแบบสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับเด็กๆเหล่านี้กำลังเต็มไปด้วยความฝันครับกำลังวาดภาพในหัวว่าอ่าขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เราจะประสบความสำเร็จอย่างนู้นอย่างนี้เพียงแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนครับที่จะสามารถก้าวไปสู่ทีมชุดใหญ่ได้มันเหมือนเวลาที่คุณกำลังวาดฝันอะไรสักอย่างครับแล้วก็มีคนเดินเข้ามาบอกว่าหยุดฝันได้แล้วได้เวลาย้ายทีมแล้วได้เวลาไปเจอโลกแห่งความจริงแล้วอะไรประมาณนั้นครับซึ่งขั้นตอนในการบอกข่าวร้ายนะครับโค้ชทีมเยาวชนแล้วก็ทีมสวัสดิการของสโมสรครับจะเป็นคนนัดแนะแล้วก็พานักเตะเหล่านี้มาที่ห้องทำงานของเฟอร์กี้หลังจากนั้นก็เป็นเขาเนี่ยแหละครับที่ต้องบอกข่าวร้ายด้วยตัวเองเขาทำแบบนี้กับทุกคนครับและแน่นอนครับว่ามันเป็นภาพจำทุกครั้งที่เวลาเห็นสีหน้าของเด็กเหล่านั้นนะครับรับรู้ข่าวร้ายเสร็จปุ๊บทุกคนก็ผิดหวังก้มหน้าบางคนร้องไห้เสียใจเฟอร์กี้บอกว่าวินาทีนั้นแหละครับที่มันแบบเจ็บจี๊ดไปข้างในครับแต่มันเป็นหน้าที่ที่มันต้องทำครับเขาพูดออกมาบอกว่าผมต้องบอกกับบรรดาดาวรุ่งแบบนี้หลายต่อหลายคนบอกว่าพวกนายไม่ได้ไปต่อนะพวกนายแจ้งเกิดไม่ได้นะและต้องย้ายออกจากทีมไปเฟอร์กี้บอกว่ามันยากมากครับบางครั้งยากมากกว่าการคุมทีมในเกมการแข่งขันด้วยซ้ำไปแล้วเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากครับที่เหมือนเป็นคนไปดับความฝันของบรรดาเด็กๆเหล่านั้นฟังดูก็เหมือนใจร้ายนะครับเพียงแต่ว่าในบริบทของการทำงานเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนนี้อยู่ครับและโดยเฉพาะในองค์กรใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดคุณไม่สามารถที่จะโอบอุ้มนักเตะได้แบบห้าสิบคนหกสิบคนหรือร้อยคนได้นะครับมันจำเป็นต้องมีบางกลุ่มที่โดนคัดทิ้งไปเพื่อให้ได้กลุ่มก้อนที่ที่ดีที่สุดครับในมือของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วก็เดินหน้าต่อไปสำหรับตัวเขาแล้วนะฮะเรียนรู้ความเจ็บปวดนี้แบบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกๆฤดูกาลครับแล้วเขาก็ต้องรับมือกับความเสียใจด้วยตัวคนเดียวครับเพราะเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นคนทำร้ายคนที่อยู่ตรงหน้าแต่การที่จะเป็นยอดผู้จัดการทีมได้นะครับคุณต้องก้าวข้ามตรงนี้ให้ได้เพราะมันยังมีภารกิจใหญ่ที่มันรออยู่ก็คือการพาทีมไปสู่เป้าหมายหรือไปสู่เกียรติยศความสำเร็จซึ่งสุดท้ายบทสรุปก็คือคงไม่มีใครตั้งคำถามกับยอดคนคนนี้นะครับว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นทำได้ดีขนาดไหนชีวิตของการเป็นเจ้านายบางครั้งมันก็จะมีมุมเล็กๆแบบนี้แหละครับที่กัดกินหัวใจของตัวเองนะครับคิดเห็นไงบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับนอกจากช่องทาง YouTube ของเราแล้วยังมี Facebook Twitter Instagram นะครับรวมช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast